มามูเดต แทงออกไปที่พิรพัฒน์เปิดจังหวะเดียวย้อยไปเสาสองขึ้นสวยแล้วมงลูกนี้ขึ้นนำจนได้ครับมูเซนอัลกัสซานีครับ
เป็นประตูที่ 14 รวมทุกรายการของกาซานี่
สุราดี้โดนสกิดนิดนึงยังไถไปได้เรื่อยๆหลักเหมือนจะเสียแต่ยังไปต่อได้ยาวๆมูเซนแตะหลบมูเซน 2-0 จนได้ครับยิงฝังไปเลยโอ้โหลูกนี้ต้องให้เครดิตจุราดี้เยอะหน่อยครับ
น่าจะไม่พลาดแล้วครับนาทีที่ 85 ครับนำห่าง 2-0 สำหรับ True Bangkok United
อารมณ์เหมือนวิ่งไม้ผลัดนะวิ่งผลัดนะ <laughs> คือกำลังแบงคอกตัดคืนมาได้เร็วครับมามุดเอดเข้าซ้ายขอยิงเองซะหน่อยเอาฉลับเข้าเลยครับ 3-0 โอ้ช่วงนี้ไหลแล้วครับ
พุ่งเข้าหาประตูนะครับแล้วก็ทำให้สุชินนั้นเสียหลักไปด้วยครับถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าขวาแล้วครับจะกลับมาก็ไม่ทันแล้ว
บอลอยู่ ไหลไปที่ซิฟโควิชเอาครับมีพื้นที่เยอะซิฟโควิชเอียงเข้าขวายิงนิ่มๆครับโอ้โหยัง super save ไม่ได้ครับสุชินว่าโดนล่อเป้าบ่อยมากครับ นรเศรษฐ์เจ็บอยู่แต่ว่าผู้ตัดสินก็ ทดครบ5นาทีเป่าจบไปเลยนะครับแชมป์เก่ายังเส้นทางสดใสครับวันนี้เก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งหนองบัวพิชยะไปได้อย่างขาดลอยครับ